ในภาวะ สงครามหรือเรียกว่าสู้รบ ตามแนวชายแดนเนาะ ครั้งนี้รู้สึกจะตลอดแนวเลย เราซึ่งเป็น คณะ สงฆ์หรือ เรียกว่า ก็เป็น คนอยู่แนวหลังเหมือนเดิมมาแหละถ้ารวมความแล้วนะคือในสภาวะไม่ปกติ ที่จริงเราก็ปกติของเราอยู่อย่างเงี้ยแหละนะโลกมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะใจเราต้องปกตินะ ปกติ ถ้าผู้ฝึกฝนผู้ประพฤติเนี่ยต้องปกติเนาะ เขาก็รบกันมาเนี่ยตั้งแต่ สมัยเอาก้อนหินปาใส่กันแล้วล่ะ มนุษย์อะเนาะสัตว์โลก ต่อมาก็ ใช้เอาไฟ อะไรนะ เอาธนู รบกันไม่ขาดหรอกในโลกนี้ เพราะกิเลสตัณหาความขัดแย้งขัดความขัดใจตัวเองอะเนาะ ตัณหาความอยากได้ความโลภมากหรือว่าโลภะ อ่ะมันก็ทำให้มนุษย์เนี่ย แย่งชิงกันฆ่าแกงกัน ทำลายกันนี่ มันเป็นปกติวิสัยของกิเลสเนาะถ้าพูดถึงมันเป็นธรรมดา เนาะสำหรับ หลวงตาเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ มันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดหรอก ในภาวะสงครามเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ แม้แต่สัตว์ มันก็มีจ่าฝูงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ฆ่ากันแกงกันกัดกัน แต่สัตว์มันอาจจะไม่มีอาวุธเหมือนมนุษย์เนาะ มนุษย์มันพัฒนาการฆ่ากันมา เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ นี่ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็ยอมรับไม่ตัดสินอะไรอย่างนั้นแหละวางลงให้ได้ เนาะ นี่ กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะโอ้เนี่ยเป็นอย่างนี้รู้จักปลงสังเวชนะสลดสังเวช ในจิตในใจที่มนุษย์ ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหานี่นะ มันก็อยู่อย่างนี้แหละ นะ มีการ เกลียดกันชังกันขัดแย้งกันนี่ด้วยอารมณ์ นะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย ถ้าเข้าไปถึงความสงบแห่งใจแล้วก็จะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่มีอะไรแปลกใหม่หรอกนะ มนุษย์เนี่ยอยู่ในตรงเนี้ยกินขี้ปี้นอนอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ทำเรื่องใหม่หรอก มีแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเกิดมาก็ว่าแก่มาเจ็บมาตายอยู่เงี้ย นะเห็นไหมไม่ได้มีอะไรใหม่เลย อ่ะเห็นไหม เหมือนพวกเรานั่งอยู่เนี่ยก็ไม่มีอะไรใหม่หรอกจริงไหม เกิดมาเป็นเด็กออกมาก็ทุกข์ลำบากก็มาเป็นหนุ่มสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่ ต่อไปก็เป็นคนตาย เป็นปกติวิสัยปกติธรรมดา เห็นไหม พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ดูก่อนอานนท์นะ เธออย่าประมาทพึงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหม เพราะสัจธรรมจริงๆก็คือเกิดแล้วต้องตายต้องแก่เห็นไหมต้องตาย มันเป็นปกติเป็นเรื่องจริง เราจะยอมรับไม่ยอมรับมันก็เป็นของมันอย่างนี้เห็นไหม เนาะ ไม่มีใคร ที่จะไปฝืนธรรมชาติตัวนี้ได้หรือเรียกว่าสัจธรรม เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเกิดไม่อยากแก่ไม่อยากตายก็อยากเกิดเพราะสาเหตุของการตายก็คือการเกิดนั่นแหละสาเหตุของการแก่ก็คือการเกิดนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติสมาธินี่แหละ จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นวิหารธรรม ของพวกเราเนาะ หลวงตาก็ทำหน้าที่ คือพูดถึงหน้าที่ของหลวงตาบวชใหม่ๆปฏิบัติใหม่ๆก็ปฏิบัติเหมือนพวกเรานี่แหละ ปฏิบัติไปจนถึงที่สุดแล้ว ก็กลับมาทำหน้าที่มาบอกมาเล่าก็เอาสิ่งที่ปฏิบัตินั่นแหละมาบอกว่ามันจะทำเหตุอย่างนี้นะมันได้ผลอย่างนี้นะเห็นไหม ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้เดินทางสู่มรรคสู่ผลแค่นี้เนาะ นี่คือหลวงตานะ ทีนี้ การทำหน้าที่มันก็จะ ไม่ใช่ว่าดูแลแต่ครอบครัวตัวเองนะ หน้าที่ของหลวงตาเนี่ยหลวงตาเคยพูดตลอดเรายังอยู่ในโลกนี้ยังไม่ได้ตายยังมีลมอยู่ นะ ก็ดูแลครอบครัวเนี่ยดูแลลูกหรือเรียกว่าครอบครัวหลวงตาเนี่ย ก็ดูแลไปมีมา มีหน่อยก็แบ่งให้ ทางบ้านคือเข้าไปช่วยทางอนุเคราะห์โลกเข้าไป แบ่งออกไปมั่งเห็นไหมเห็นไหม แต่จุดสำคัญก็คือครอบครัวเรานี่แหละ จริงไหม นะ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเรื่องกินอยู่ที่อยู่อาศัย นี่คือหน้าที่ของหลวงตา หน้าที่ของพวกเราก็เหมือนกันต้องภาวนา มีน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะภาวนา ไม่ใช่มา อยู่แบบโอ้เรียกร้องเอาไปเอามาไม่รู้มาภาวนามาเอาทิ้งหรือมาเอาจะมาสร้างอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย มันจะกลับตาลปัตร <laughs> ระวัง เชื่อไหม หลวงตาทำไมถึงเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง ช่วงหลวงตาปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย หลวงตาไปสร้างกุฏิไว้บนเขาเองนะก่อนตั้งแต่เป็นโยมยังไม่บวช สร้างไว้ตั้งหลายหลังนะ สร้างไว้เผื่อคนอื่นด้วย และตัวเองพอบวชแล้วก็ขึ้นไปอยู่ ไม่ได้อยู่สุขสบายไม่ได้สะดวกอย่างนี้หรอก อ่ะ ทำไมเป็นกุฏิหลังเล็กๆเนาะไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำในตัวหรอกต้องเดินไปขับถ่ายตั้งไกลอ่ะ เห็นไหม ก็อยู่ปฏิบัติอย่างนั้นนะ ก็อาศัยกำหนดลมหายใจกุฏินี้ยังใหญ่นะกุฏิที่หลวงตาทำด้วยเนี่ย ยังมีมุ้งลวดมีห้องน้ำในตัวนะ หลวงตาเนี่ยกุฏิมุงหญ้านะ เอาผ้าจีวรขาดๆเก่าๆนี่แหละมาล้อมเป็นข้างฝา ไม่มีประตูหน้าต่างนะ แค่ไม้ไผ่อันเดียวนะ เห็นไหม หลวงตาก็อยู่มาได้ 5-6 ปีนะ เห็นไหม เห็นไหม บางทีอยากอาบน้ำก็เดินไปหาน้ำห้วยน้ำหนองน้ำซับ เห็นไหมไม่ได้มีน้ำประปาให้อย่างเงี้ยนะ เห็นไหม ทุกวันนี้หลวงตาก็ทำคิดว่าเสนาสนะที่อยู่อาศัยก็ ถือว่า ทำให้ดีนะถือว่าดีนะสำหรับหลวงตา เพราะดีกว่าหลวงตาตอนเข้าประพฤติปฏิบัติไง ส่วนมากหลวงตาจะอยู่ตามโขดหินตามถ้ำถ้าหน้าแล้งมา เห็นไหม ถ้าหน้าฝนอ่ะค่อยมีกุฏิมุงหญ้า เห็นไหม ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ผ้าห่มก็ไม่มีหมอนก็ไม่มี มีแต่ผ้าสังกาติผ้าสามผืนนี่แหละหมุนหัว ถ้าหน้าหนาวมาก็ซ้อนเอาจีวรนี่ห่มแค่นี้ ก็อยู่อย่างนั้นแหละเนาะเห็นไหม เดินเนี่ยเดิน เราว่าไกลแล้วนะเนี่ยเดินมาศาลาเราว่าไกลแล้วนะสมัยก่อนหลวงตาเดินไปกลับเกือบ20 กิโลนะ13 กิโลกว่านะ ไปบิณฑบาตเนี่ย ไปทุกวันด้วย นอกยกเว้นที่วันนั้นไม่ฉัน ฮะ ไปบอกให้เดินนะ เห็นไหม ฝนตกเนี่ยไม่มีหรอกร่มเนี่ยเปียกหมดแหละ เปียกก็หนาวสั่นวักวักเนี่ยสะพายบาตรเข้าป่านะ เห็นไหม ความลำบากความอดทนขันตินี่แหละทำให้เราได้ดี เวลามันหนาวสั่นบิณฑบาตมาเดินตามถนนมาฝนก็ตกพรำๆใครนะเป็นผู้หนาวด้านใจเรา ใครว่าหนาว มันถามตัวเองอยู่เนาะมันมีแต่ความรู้สึกตัว เห็นไหม เห็นไหม เดินไป จีนเนี่ยหนาละเหยียบหินเนี่ยมันไม่ใช่ทางลูกรังนะเมื่อก่อนทางไม่ใช่ทางลาดยาง ใครว่าเก็บตีนเนี่ยนะ นี่มันขนาดนั้นเลยนะมันรู้สึกตัวมีสติอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม นี่กว่าจะมา สร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่เมื่อก่อนเท้าหลวงตาตีนหลวงตานี่หนา หนาหนาขนาดเนี้ย ต้องเอามีดปาดเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ต้องปาดครั้งสองครั้งอ่ะเอามีดคมๆปาดออกมันหนามัน นะ เห็นไหม หน้าหนาวมานี่แตก เลือดซิบเลยแหละแถวนี้แถวนี้แตกเพราะเข่าเนี่ยแตก นะมันหนา เห็นไหม บางที5 วัน 6 วันค่อยได้อาบน้ำหนหนึ่งสมัยก่อน แต่สมัยนี้7-8 วันหลวงตาค่อยอาบทีหนึ่ง เพราะความเคยชินไง คนสะอาดไม่ต้องจำเป็นต้องอาบน้ำบ่อยหรอกจริงไหมพวกที่สกปรกอาบบ่อยๆ เห็นไหม เมื่อเช้าหลวงตาก็ลุกอาบตั้งแต่ตี 2แล้วเห็นไหมก็ครบ10 วันแล้ว เห็นไหม เขาประหยัดไงประหยัดน้ำ ประหยัดสบู่เห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้น เนาะ การใช้ของของโลกมากๆก็ไม่ดีนะ ใช้น้อยๆ นะ หลวงตาเนี่ยสระผมหลวงตาก็ใช้ซันไลต์เห็นไหม ใช้มานี่20 กว่าปีแล้วซันไลต์ เห็นไหม ไม่ต้องไปใช้ยาสระผมนั่นนี่หรอกซันไลต์นี่สะอาดดีขนาดล้างจานยังสะอาดเลยเห็นไหม คราบไขมันสกปรกเห็นไหม ซักผ้าก็ซันไลต์หลวงตามาก่อน ดีนะไม่เอาแปรงฟันด้วยซันไลต์ ไม่เห็นมีปัญหาเลยจริงไหมก็ยังเป็นครูบาอาจารย์ได้อยู่คือเราใช้น้อยที่สุด เพราะว่าเราจะไม่หนักไม่ขนขวาย เห็นไหม การนักปฏิบัติเนี่ยไม่มีอะไรมากหรอก มีผ้าสามผืนปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมหลวงตาเนี่ย มีจีวรผืนหนึ่งสบงสองผ้าอังสาสองแค่นี้ นะ สมบัติก็มีแค่นี้แหละนะไม่ได้มีมากหรอกแต่แม่ชีบางทีย้ายกุฏิใช้รถ3 คันแล้วนะ ไม่รู้มันหอบอะไรมา ตอนมาใหม่ๆเนี่ยโอ้มีกระเป๋าใบเดียว พอมาอยู่ปีกว่าๆ2 ปีเนี่ย โอ้โหไม่มีที่นั่งแล้วในกุฏิอ่ะเห็นไหมมันมาสะสม ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่มีสมบัติมากเท่าไหร่ก็หวงมากยึดมากเท่านั้น ไม่ต้องมีมากหรอกสบาย ยิ่งมีสมบัติก็ห่วง อ่ะ จริงไหม มันไม่มีอะไรหรอก นะเห็นไหม ไม่เอาคนกิเลสหนาเห็นไหมขายที่อย่างเงี้ยขายที่ให้หลวงตาขายแล้วจ่ายตังค์ไปแล้ว มันก็ยังมาขายอีกก็มีเห็นไหม ขายไปขายมา ครูบอกว่าที่ไปทับที่คนอื่นเข้ามาเอาตังค์มาคืนก็มี เห็นไหมกิเลสมันหน้าไม่อายนะมันทำลายตัวตนเห็นไหมความอยาก จริงไหม หลวงตาไม่มีหรอกเนี่ยซื้อไว้ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะ อยู่ของเกียมก็ซื้อไว้300 กว่าไร่300 กว่าไร่นะ ก็ถวายทำเป็นที่ธรณีสงฆ์ไปเลย เนี่ยอยู่โขงเจียมอยู่ทางไป เนี่ยเห็นไหมวัดป่าห้วยเรือนี่หลวงตาเป็นคนซื้อที่นะ348 ไร่ เห็นไหม ไม่ได้สนใจหรอกมอบให้แผ่นดินให้ของศาสนาไปเลย นี่ ซื้ออยู่ไว้มุกดาหารก็มีนะที่หลวงตานะ ซื้อแล้วก็มอบให้แผ่นดินมอบให้วัดไปเลย เห็นไหม ไม่เห็นสนใจเลยสนใจแต่ธรรมะสนใจแต่สติปัญญาเนี่ย มันไม่ฟุกหรอกนะ ไม่มีของฟรีหรอกถ้าเราไม่สร้าง นะ เราไม่รู้จักสร้างเหตุ นะ นี่เห็นไหมสร้างทุกวัน นะ เมื่อวานนี้ก็เห็นไหม เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่เห็นไหมสร้างอยู่นั่น นะ ทำแนวชายแดนนะเห็นไหม สั่งคนไปเอาเงินลงไปช่วยเหลือคนจริงไหม บางคนก็มีแต่อยากได้เป็นเรื่องธรรมดาของกิเลส เห็นไหม ไม่รู้จักแล้วเสียสละ ทำนิดเดียวก็ว่าตัวเองทำมากคนที่ทำมากๆก็ไม่คิดว่าตัวเองได้ทำก็มีนะอย่างหลวงตาเนี่ย ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ทำได้ทาน เห็นไหมทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยเท่าปัจจุบันเนี่ยหมดไปหลายแสนแล้วนะ เห็นไหม ไม่ได้พูดเล่นนะ ให้มันหมดเนื้อหมดตัวไปสกูเนี่ยมันจนยากจนไปเลย ฮะ จริงไหม ไม่ให้มันเหลือเยื่อใยเลย ขาดกันเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมันสุดเลยอย่างเงี้ยอย่ามาเหตุผลนั่นเหตุผลนี่คิดนั่นคิดนี่อยู่ นะ อย่าเหยาะอย่าแย่ นะ ทานตัวเองเลยเนี่ยเห็นไหม บริจาคะ จริงไหม ไม่ได้กลัวเลยนะถ้ากลัวไม่ทำหรอก เห็นไหม เราเล่นเนี่ยเล่นกับพระสิ้นคิดเนี่ยเอาไปเถอะฮะ มันจะเรียกว่าพระสิ้นคิดได้ทำแบบสิ้นคิดนี่แหละ ไม่ได้อยากดีอยากเด่นหรอกอยากทำ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสร้างเหตุเอา นะ มันไม่ได้รวย เพราะคิดอยากได้หรอกนะ มันไม่ได้สวยเพราะอยากสวยหรอก มันเกิดมานี่ตามกรรมทั้งนั้นแหละสร้างเหตุยังไง ไม่ว่าผิวพรรณ เห็นไหมหลวงตาเกิดมาหน้าตาดีก็เพราะทำบุญมาดีไงเห็นไหม เห็นไหมล่ะ ไม่ได้บังเอิญเลย จริงไหมล่ะ ไม่ใช่คนรวยนะ แต่ทำทุกวัน บางคนก็จะแปลกประหลาดว่าหลวงตานี่โอ้ทำโอ้โหนะเห็นไหม เอาเงินมาจากไหนมาทำก็เอาเงินจากพวกมึงนี่แหละว่า กูจะเอามาจากไหนไม่ใช่เอามาจากดาวอังคารมนุษย์ต่างดาวหรอกเอามาจากโลกนี่แหละ ทรัพย์ที่เราทำไว้สร้างไว้ จริงไหม มันก็มีมาเองนั่นแหละไม่มีก็ช่างมัน เห็นไหมไอ้พวกอยากได้เนี่ยมีแต่จนทั้งนั้นแหละ ปราชญ์บัณฑิตโบราณบอกโลภมากลาภหาย เห็นบอก พญาอีสานเพิ่นว่าแห้งอึดแห้งอยาก บ่อึดบ่อยาก แห้งทุกข์แห้งซ้ำหีงำถือข้อยกีเพิ่นว่า เคยได้ยินบ่ เฮ็ดจังไดก็ขาดขาดเขินเขินความหมายขาดขาด นะ ไม่ค่อยพออยู่พอกินนั่นแหละถ้าเป็นภาษาไทย แต่ภาษาอีสานเนี่ยไม่ได้หยาบนะ แห้งทุกข์แห้งซ้ำหีงำถือข้อยกีเพิ่นว่านี่นะ ขยับแห้งบ่ได้รุดโหลดว่าซั่น นะเห็นบ่ นี่ เพราะอะไรเพราะกรรม เพราะไม่เคยสร้างไม่เคยทาน ไม่เคยให้ผู้ใด ใจผู้คิดจะให้เนี่ยนะมันจะเบากว่าผู้ที่อยากได้หนักหน่วงหนักหนาสาหัสนี่เห็นไหม เหมือนกับอีมิ้นเนี่ยเห็นไหมเกิดมาสวยแต่ไม่มีผัวเห็นไหม เห็นไหม ชาตินี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่ากูก็เป็นห่วงมันอยู่เนี่ย นะ ถ้าพ่อแม่มันไม่แยกออกจากพ่อแม่เนาะ นี่มันไม่มีถ้าพระกูยังไม่บวชเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ <laughs> เพราะกูจะลากออกจากพ่อแม่ได้อยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมกรรมเหมือนกันนะเห็นไหม คนที่หน้าตาเหมือนปวกเนี่ยเขามีผัวแต่อายุ14นั่นนะ เห็นไหมอยู่แถววัดกูนี่แหละเห็นไหม จริงไหม กรรมเห็นไหม มันไม่ได้บังเอิญสักอย่างโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ เห็นไหม พระพุทธเจ้าใช้คำว่ากัมมูนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการสร้างเหตุคือการกระทำของเรานั่นเอง จริงไหม นะ อะไรก็ไม่รู้มีแต่ตัณหาราคะบีบคั้นมีแต่อยากได้อยากรวยเนี่ยเห็นไหม เมื่อวานนี้ก็มีโยมมาหากู อยากมาให้กูตบหัวให้หายหนี้ กูว่าตบยังไงมันก็ไม่หายหรอกถ้ามึงไม่เอาเงินไปใช้หนี้เขา ฮะจริงไหม ถ้ามึงอยากหมดหนี้มึงก็ต้องหาเงินใช้หนี้เขาก็จบแล้ว จะมาให้พระตบหัวเนี่ยจ้างมันก็ไม่หาย จริงไหม เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุเห็นไหม โอ้ยประมาณกันหรอ รวบรวมใส่กันดูสิ เห็นไหมสร้างเหตุ เมื่อวานนี้ก็มี นักธุรกิจเขาจะทำค้าขายอะไรนี่แหละเขามาปรึกษา หลวงตาคะ ฉันว่าจะค้าขายจะขายอะไรดีคะมันมาถามกู กูก็เลยบอกขายอะไรก็ดีถ้ามีคนซื้อกูว่าไง นะ มาถามพระว่าจะขายอะไรดีเนาะ ไม่ไปถามพวกเขาค้าขายพวกกระทรวงพาณิชย์นนนะ จริงไหมนี่คือความเชื่อของคนนะ พระไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสที่จะไปดลบันดาลอะไรมีแต่กรรมมันนั่นแหละ จริงไหม บางคนก็เอาโฉนดที่ดินมาให้กูเหยียบ อยากให้มันขายได้ที่ดินกูยังขายไม่ได้เลย3 ปีแล้วกูว่าเนี้ยติดป้ายไว้นั่นน่ะ เพราะมันไม่มีใครซื้อ จริงไหมเราต้องยอมรับความจริงอะเนาะเห็นไหมขายไม่ได้ก็ไม่ขาย เห็นไหม ก็อยู่อย่างเงี้ยวางลงที่หัวใจของเรานี่แหละ จริงไหมมีไม่มีก็ช่างมันหลวงตานี่ไม่มีเงินอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรไหมเมื่อก่อนไม่มีไม่มี อ่ะ ตามเดินไปตามภูเขาเรากาเห็นไหม ไม่รู้มันจนอะไรนักหนาเห็นไหม ตอนเช้าเนี่ยมานั่งรอแล้วเห็นไหม เห็นไหม แปลกไหมยิ่งเอาไปก็ยิ่งจนน่ะ สังเกตดูไหม เป็นไงรวยขึ้นหรือยังโอ้ยยิ่ง เห็นไหม เห็นไหม กูไม่เห็นเดือดร้อนเลยเพราะกูไม่มีก็ไม่เดือดร้อนไง จริงไหม ไม่มีก็รวยมีก็รวยคำว่ารวยคือใจมันรวยไม่มีอะไรก็ตามเห็นไหม รวยศีลรวยธรรมเนี่ยเนาะ รวยความสงบรวยความว่างเนี่ยเห็นไหม สุขใดเสมอความสงบเป็นไม่มีเห็นไหม ความสงบจากตัณหาราคะสงบจากใจนี่แหละเห็นไหมสบายเนี่ยเห็นไหม เย่ นะไม่ได้วุ่นวายหรอกนะ หลวงตาเลยสบายสบาย นะ เมื่อวานนี้มาจากไหนเราจะมาบวชอ่ะ ฮะ อ๋อ ดีแล้วนะมาบวชนะเป็นไงก็มาบวชเถอะนะมานะเต็มแล้วไม่รับแล้วนะเต็มแล้วไม่รับ นะไม่รับอีกแล้วนะรอให้พวกบวชก่อนตายก่อน ดูแล้วพวกมาใหม่ๆเนี่ยว่าอยู่ไม่นานหรอก แต่ละคน80 กว่าแล้ว คงไม่เกินไม่ถึง120 ปีแล้วมั้งกูว่าเนาะ กูไปเห็นนั่งอยู่แถวนั้นกูนึกว่าบ้านพักคนชรา แถวกุฏิใหม่ มีอีมาจากอุตรดิตถ์นี่อายุน้อยกว่าเขาหน่อยหนึ่งเฮ้ยดูแลให้ดีแล้วเว้ยมึงเป็นพยาบาล หายาดมยาลมไว้แถวๆนั้น แต่ปกตินะพอมาอยู่นานเข้านานเข้า กลับเป็นสาวขึ้นนะ เห็นน้องนวลกูไหม น้องนวลกูเนี่ยโอ้ยตอนนี้ไม่อายเลย ตอนอยู่บ้านกับลูกเนี่ยโอ้มีแต่จะไปทางเขาแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวนี้แข็งแรงยิ้มเลยเห็นไหม เดินได้ทั้งวันเลยทุกวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยนะเห็นไหม เพราะมันใจมันวางไง จิตนี่สำคัญใจนี่สำคัญสำเร็จด้วยใจเห็นไหม ทุกข์อยู่ที่ใจสวรรค์ในอกนรกในใจถ้าใจมันวางแล้วเนี่ยโอ้ย เห็นไหม หน้าแก้มแดงองตรงซะแล้วเพิ่น ตอนไปอยู่น้ำผัวเนี่ยกูว่าเป็นซัมบี้ กูนึกว่าเป็นโรคดีซ่านเห็นไหม ตอนมาใหม่ๆตอนนี้มีน้ำมีนวลแล้วทีเนี้ย บางคนผัวก็มายุเอาไปซะ ไปสักพักแล้วก็หน้าดำคล้ำเครียดมาอีกแล้ว หนูมีปัญหา ก็มึงหาเองไม่ให้กูว่า จริงไหม ทำไมมีแต่ปัญหา นะ หลวงตาเคยพูดเนาะ ปัญหามันมีทุกคนนั่นแหละ แต่เราจะอยู่ปัญหากับปัญหายังไงทุกคนมีปัญหาในตัวของมันอยู่แล้ว แต่เราจะบริหารปัญหายังไงอยู่กับปัญหายังไง ไม่ใช่เอาปัญหาของคนอื่นมาสุมใส่ตัวเองนะโง่เต็มทนแล้วกูว่า ตัวเองก็ยังมีปัญหาอยู่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะวางให้ได้ช่างหัวมันเนี่ยคาถาดีเนาะ วางตัดเข้าสู่ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยพอแล้วอยู่กับลมเนี่ยเนาะเห็นไหม อยู่กับลมหายใจนี่แหละดีที่สุด พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาลมหายใจเป็นที่อยู่หรือเรียกว่า วิหารธรรมวิหาระหมายวิหารหมายถึงที่อยู่เห็นไหม เอาลมหายใจนี่แหละเป็นที่อยู่อาศัยเห็นไหม เสร็จแล้วเนาะ กับข้าว เสร็จแล้วเนาะมันก็เตรียมตัวกินข้าวกันซะ